เพจที่ไม่สามารถเช็คอินได้หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะ ในบัญชีเฟซใดก็ตามที่สร้างขึ้นมาแล้วนะครับ มันมีฟังก์ชันให้คุณสามารถกดสลับบัญชีแบบยากลำบากแบบนี้นะครับ เมื่อเข้าไปในเพจแล้วนะ เดี๋ยวไปดูกัน หน้าตาคล้ายๆ Facebook Profile นะครับ ซึ่งไม่ปกติแล้ว เรียกว่าเป็นเวอร์ชันหนูทดลองของ Facebook ข้อเสียอันดับหนึ่งเลยคือ ไม่สามารถสร้างจุดเช็คอินได้ โดยวิธีพิสดารนะ คือมันจะต้องจุดเช็คอินแบบธรรมชาติมากที่สุด ซึ่งพวกเราไม่ชอบความเป็นธรรมชาติครับ มันขึ้นยาก จุดเช็คอินมันสามารถกระตุ้นได้นะครับ หมายถึง ไปดูกันนะครับ ผมกระตุ้นให้กับหลายเพจพอสมควร การออกจากระบบก็ยากลำบาก แบบใหม่ นะครับ โอเค ออกจากระบบยังไงดีกว่านะครับ หรือการสลับบัญชีไปบัญชีอื่น โปรไฟล์ขวามือนะครับ นี่ฮะ จากนั้นครับเลือกโปรไฟล์อื่นนะครับ นี่ฮะ เข้าสู่ระบบด้วยบัญชีอื่นแบบนี้นะครับ ใน iPhone ก็คล้ายๆกัน ทีนี้คุณก็สลับไปได้เลย เป็นไงฮะ ซับซ้อนพอสมควรนะครับ เจอลักษณะเพจที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะครับ ให้คุณผู้ชม กด ล็อกเอาท์ออกจากระบบแล้วไปสมัครเฟซใหม่ได้เลยนะครับ ดูคลิป ที่ตัวไอมุมขวาหรือช่วงท้าย end screen นะครับ สมัครเฟซใหม่หลายบัญชีไม่ใช้เบอร์ และสมัครเฟซ blah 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 ค้นหาในช่อง ค้นหา YouTube แล้วพิมพ์ต่อท้ายด้วย 107 เคล็ดลับ เรื่องราวมากมายนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ช่องนี้ ต้องการจ้างผมทำจุดเช็คอินต่างๆ หรือทำเพจสอนยิงแอด เบอร์โทรผมมุมซ้ายหน้าจอนะครับ แก้ได้ด้วยวิธีนี้เท่านั้นนะครับ สร้าง Facebook บัญชีใหม่ขึ้นมานะครับ ตอบคำถามอุปกรณ์ Android 1 เครื่องนะครับ สามารถสลับบัญชีได้ประมาณ 10 นะ โดยการล็อกเอาท์ออกไปก่อนแล้วสมัครเฟซใหม่ จากนั้นให้ระบบมันจำหน้าตาแบบนี้นะครับ ในส่วนฝั่ง Android นะ ในส่วน iPhone เมื่อคุณกดออกจากระบบแล้วเขาจะมีแบบนี้ฮะ โปรไฟล์ให้คุณเลือก ไม่มีลูกเล่นการกด ด่วนๆเหมือน Android นะ โดยไม่ต้องใส่รหัสเพราะเขามีการจดจำรหัสผ่านให้คุณนั่นเองครับ สรุปนะครับไม่มีทางแก้ใดๆนะครับสำหรับใครที่เปิดเพจ ในลักษณะเพจรูปแบบใหม่ ข้อเสียไม่สามารถสร้างจุดเช็คอินได้นะครับ แล้วไอ้ที่สร้างได้ก่อนจากกันไปนะครับ เดี๋ยวทบทวนให้นิดนึงสร้างได้แล้วหน้าตาเป็นยังไง แล้วสร้างยังไงนะครับ เพจสร้างจุดเช็คอินนะครับ คือผมเปิดเพจ เพื่อรับสร้างจุดเช็คอินไม่งงนะครับ <laughs> โอเค ก็เมื่อคุณก็หน้าตาปกติเลยนะฮะ คุณสามารถ เข้ามาที่นี่ในเพจของคุณแล้ว คุณผู้ชมสังเกตหัวข้อแก้ไขเพจนะครับ หรือคุณจะเข้าไปที่ตั้งค่ามีค่าเท่ากัน ในส่วน iPhone อาจจะไม่มีปุ่มแก้ไขหรือเลื่อนหากันเอาเองนะครับ มองหาสัญลักษณ์ตั้งค่านะครับ แล้วเข้าไปแก้ไขข้อมูลเพจนะ ทีนี้คุณผู้ชมเลื่อนนะครับ เห็นไหมตรงตำแหน่งนะครับ สามารถพิมพ์นะครับ แล้วกดเข้าไปในหน้าจอทีนี้ ลากวางนะครับ ในหน้าจอ มือถือก็สามารถทำได้นะ เวอร์ชั่นปัจจุบันไปอัปเดต Facebook ใน Play Store นะครับ ทีนี้ สมมุติว่าคุณตำแหน่งของคุณเนี่ย ลากมาที่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ไปที่จังหวัดของคุณโดยซูมขยายใจเย็นๆ มองหาถนนนี่คือทำในมือถือมันทุลักทุเล คุณต้องทำในคอมพิวเตอร์นะ ตอบแบบสอบถาม blah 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 ในมือถือนะ ก็สามารถเปิดจุดเช็คอินได้ในระดับหนึ่ง แต่มันมีหลายองค์ประกอบไปดูคลิปที่เกี่ยวข้องเลยแล้วกัน ช่วงท้ายอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะ ความรู้มากมายในช่อง 107 เคล็ดลับ ก็ยินดีให้บริการคุณผู้ชมทุกท่านครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผมกดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ